เมื่อได้ยินพระวาจาว่าผู้ใดอยากติดตามเราจงเลิกนึกถึงตนเองจงแบกไม้กางเขนของตนทุกวัน ในลูกาบทที่เก้าข้อยี่สิบสามถึง ยี่สิบหก คำว่าแบกไม้กางเขน ก็เป็นคำเฉพาะ ของเราชาวคริสต์เลยทีเดียว พอคิดถึงเหตุการณ์ที่พระเยซูเจ้าแบกกางเขน ก็มีบุคคลอยู่สี่ประเภทหรือสี่บุคคล ที่น่าคิดทีเดียว บุคคลประเภทที่หนึ่งก็คือชาวบ้านที่มาดู มาชมมาดูมามุง พระเยซูเจ้ากำลังแบกไม้กางเขนนั้น พวกนี้ไม่ได้แบกกางเขนของตนและก็ไม่ได้ติดตามพระเยซู มาดูเพราะอยากรู้อยากเห็น หรือบางครั้งก็หมดสนใจก็ว่าได้ แต่ไม่ได้ติดตามพระองค์อย่างแท้จริงแค่เป็นผู้ดูเท่านั้นเอง คนที่สองก็คือซีมอนชาวไซรีนนั้น ซีมอนก็ถูกเกณฑ์มา แบกกางเขนและก็ติดตาม ถ้าตรงนี้เราคิดถึงพระวาจาว่า แบกกางเขนของตนหรือเปล่า ซีมอนก็ไม่ได้แบกกางเขนของตน ถามติดตามพระเยซูเจ้าไหมก็ติดตาม แต่แรงจูงใจนั้นไม่ได้มาด้วยความสมัครใจ ถูกทหารโรมัน บังคับก็ได้หรือบอกก็ได้หรือสั่งก็ได้ ไปช่วยพระเยซูเจ้าแบกกางเขน ก็ยังถือว่าดีได้ช่วยพระเยซูนะนี่เป็นซีมอน สามก็คือโจรคนหนึ่ง ที่อยู่ด้านข้างพระเยซู แล้วก็บอกว่า นี่แกเป็นพระคริสต์ใช่ไหมถ้าเป็นพระคริสต์ก็ ช่วยตัวเองและช่วยเราด้วย ฉะนั้นโจรคนนี้ แบกกางเขนของตนนะ ก็คือรับผิดชอบสิ่งที่ตัวเองทำลงไป แต่เขาก็ไม่ได้ติดตามพระเยซู อยู่ใกล้มากนะใกล้พระเยซูเจ้าถูกตรึงกางเขนใกล้เคียงกัน แต่ก็ไม่ได้มาติดตามพระเยซู ไม่ได้มอบตัวเองมอบชีวิตมอบอนาคตไว้กับพระเยซูเจ้า และก็คนที่สี่ก็คืออีกโจรอีกคนหนึ่ง ที่บอกว่าเราถูกตรึงกางเขนเนี่ย ก็เหมาะสมและยุติธรรมแล้วเพราะเราได้ทำสิ่งที่ไม่ดีลงไปนะเหมาะสมที่โดนลงโทษอย่างนี้ แต่พระเยซูเจ้าเนี่ย ไม่ได้ทำผิดอะไรเลยแต่ถูกตรึงกางเขน แล้วก็หันไปพูดกับพระเยซูเจ้าบอกว่าพระเยซูถ้าวันนี้ ถ้าพระองค์ได้เข้าสู่พระอาณาจักรของพระองค์ก็ โปรดทรงเมตตา ข้าพเจ้าด้วย และพระเยซูเจ้าก็บอกว่าวันนี้ท่านจะอยู่กับเราในสวรรค์ ดังนั้น คนสุดท้ายเนี่ย แบกกางเขนของตนแน่นอน เสร็จแล้วติดตามพระเยซูเจ้าไหม โชคดีมากๆในช่วงเวลาแค่สั้นๆ เขาได้มอบชีวิต ของตนเองไว้กับพระเยซูเจ้า ยอมรับความผิดของตนเอง แล้วก็เข้ามาพึ่งพาพระเยซูเจ้า เอาชีวิตของตนมาผูกกับชีวิตของพระเยซูเจ้า และพระเยซูก็บอกว่า วันนี้ เจ้าจะได้อยู่กับเราในสวรรค์ ดังนั้นสี่คน ก็สี่แบบ เราติดตามพระเยซูเราเป็นแค่ผู้ชมเท่านั้นเองไหม หรือเรามาติดตามพระเยซูด้วยความจำใจ ไม่ได้มาด้วยความสมัครใจ หรือเราก็แบกกางเขนของเรา และยังสบประมาทพระเยซูด้วย หวังพึ่งพระองค์เหมือนกันนะแต่ไม่ได้มีความเชื่อในพระองค์ หรือเป็นคนที่สี่ เราแบกรับผิดชอบตัวเราเอง แล้วเราก็ยังยอม มอบชีวิตของเรา ไว้กับพระองค์ด้วย ดังนั้นก็อยากจะถามพวกเรา ให้เราเป็นคนที่ห้า ให้เราได้เขียนชีวิตของเราเองว่า เราได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระเยซูไหม ผู้ใดอยากติดตามเรา จงเลิกคิดถึงตนเอง แบกกางเขนของตนทุกวัน และติดตามเรามา ก็ขอให้เราเป็นคนที่ห้านั้น เราคิดดูว่าเราจะแบกชีวิตของเรา เราจะดำเนินชีวิตของเราในรูปแบบใด